ลูกและสามี อยู่กันเป็นครอบครัว มีลูกสาว1 คน ลูกคิดว่าลูกโชคดีแล้วที่มีลูกสาวคนนี้ เพราะเขาเป็นคนที่ช่างพูด และก็เรียนหนังสือเก่ง อยู่ในระดับต้นๆพูดอะไรไปเขาก็สามารถที่จะเข้าใจได้ และก็เข้าใจความรู้สึกของเรา และผู้อื่นได้ สามารถที่จะสอนเพื่อนที่เรียนด้วยกันได้
โอ้
กิจกรรมของทางโรงเรียน เขาสามารถที่จะแสดงออกได้ดี คุณครูทุกคน ชื่นชมเขา ในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2543 เวลาประมาณ 16.30 น.ลูกและสามี ได้ไปรับเขาที่โรงเรียน เพื่อที่จะไปงานสัมมนาที่บริษัทจัดขึ้น ที่อำเภอหัวหิน
ครับ
เราหวังว่า เราจะไปสนุก และก็พักผ่อนกันที่นั่น เพราะเขาเป็นเด็กที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ณวันนั้น ลูกก็ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูเขาอีกเลย
อ๋อ
เนื่องจาก เหตุเกิดที่บ้านแพ้วสมุทรสงคราม รถ เกิดเสียหลัก พุ่งชนรถสองแถวที่จอดอยู่
อ๋อ
ฝากระโปรงรถด้านหน้าเปิดออกมาชนศีรษะของลูกสาวลูก จนสมองกระจาย
ว้า
เสียชีวิตทันที ขณะนั้น เธออายุ4 ขวบ สามีของลูกก็บาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนตัวลูกเองต้องนอนอยู่โรงพยาบาล หมดสติอยู่ถึง44 วัน
อ๋อ
ทุกคนที่มาเยี่ยมคิดว่าไม่รอด ลูกเองถึงแม้จะไม่ได้นอนหลับหมดสติ แต่ก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ลูกต้องผ่าตัดที่กราม2 ครั้ง หลังจากที่หายแล้ว ก็หมั่นทำบุญให้กับเขา ลูกได้มีโอกาสเข้าวัดพระธรรมกายเมื่อปีพุทธศักราช 2544 โดยมีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ชักชวน
ครับ
ประกอบกับลูกก็มีญาติได้เข้ามาวัดด้วย เมื่อก่อนลูกไม่ค่อยจะได้ทำบุญ แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทำให้ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัว ให้กับลูกสาวและตัวเอง พร้อมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย และก็สร้างองค์พระและลานธรรมถวายแด่พระสังฆาธิการ ในนามลูกสาว1 องค์1 แผ่น ส่วนสามีก็ได้บวชให้ลูกสาว20 วัน
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ลูกก็ได้ใส่บาตรทุกวัน และก็ได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายอีกหลายหลายบุญ
ครับ
อยากจะเรียนถามหลวงพ่อเป็นข้อๆดังนี้ค่ะเนี่ยสั้นดี
ครับ
1. เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ แล้วก็มีการพลัดพรากจากกัน มีกรรมอันใดที่ลูกเคยก่อขึ้น หรือครอบครัวเคยทำคะ 2. บุญที่ลูกได้ทำให้เขา โดยเฉพาะสร้างองค์พระให้นะ เขาจะได้รับหรือไม่ 3. อันนี้น่าสนใจ เขาหนีลงมาเกิดใช่หรือไม่
โอ้
สงสัยจะไปถาม ใครกับรู้ที่ มีรสนิยมทางนี้เนี่ย
โอ้
เขาหนีลงมาเกิดใช่หรือไม่ แล้วจะมาเกิดเป็นลูกของลูกได้อีกหรือไม่
โอ้
สี่จะทำอย่างไรเพื่อที่ได้ให้เขามาเกิดเป็นลูกของลูกอีก
โอ้
ผูกพันมากทีเดียวเดียว
ครับ
เพราะว่ากำลังน่ารักทีเดียว4 ขวบ
ครับ
ตอนเด็กๆนี่น่ารักทีเดียวนะ เด็กเนี่ยทุกคนเหมือนผลไม้
ครับ
เหมือนลูกแมวเล็กๆพอโตขึ้น มันน่าเคาะกะโหลก พอเขาเริ่มจะเป็นตัวของตัวเองแล้วนี่นะ
ครับ
แม่ ดื้อดึงก็มี เราเหมือนแมวดึงหางมันจะไปทางหัว
ครับ
ดึงหลังมันก็ งอตัวพอดึงท้องมันก็โก่ง ดื้อดึง แต่ตอนเล็กๆนี่น่ารัก ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเนี่ยอยู่ตรง กุฏิ ที่อาคารภาวนา เห็น พ่อนกแม่นกสอนลูกนก ให้บินให้หัดอาบน้ำอะไร
โอ้
มันก็น่ารักดีนะ
ครับ
แต่สักพักเดี๋ยวพอมันโตทางกันเห็นไล่ตีกัน ตีกันสะบั้นหันแหลก
ครับ
ก็แปลกดีเหมือนกันเลย
ครับ
นาโอมิตอนนี้ก็น่ารักดีแหละ โตขึ้นจะน่ารักหรือเปล่านะ มาดูเลย
ครับ
ลูกสาวประสบเหตุเมื่ออายุ4 ขวบ ตายไปแล้ว ตายใหม่ๆนะเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะเพราะยังติดสัญญาว่าเป็นเด็ก
ครับ ครับ
4 ขวบอะ
ครับ
ก็วนเวียนอยู่ กับพ่อกับแม่ ตอนแรกเนี่ยพอหลุดออกมาเนี่ย จากร่างกายเดิม ก็มีรูปร่างเหมือนเดิมความรู้สึกอันเดิม
ครับ
ตกใจ เพราะเห็น พ่อกับแม่เนี่ย มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
พ่อบาดเจ็บนิดหน่อยแต่แม่บาดเจ็บเยอะ ได้ตามพ่อไปทุกหนทุกแห่งเลยเนี่ย
โอ้
เพราะแม่อยู่โรงพยาบาล
ครับ
พ่อไปไหนก็ตามไปด้วย แต่พ่อก็ไม่ได้รู้ว่าลูกตามไป
ครับ
ตามไปเลยเนี่ย พอครบ7 วัน เจ้าหน้าที่ก็มาตามตัว โดยเจ้าหน้าที่เขาไปคอยตรงที่เกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
แล้วก็เรียกเด็กมาเลย
โอ้
ครบ7 วัน
ครับ
พอเรียกชื่อเด็กก็แวบมาเลย
โอ้
ไอ้ตรงนี้มันเป็นหน้าที่แหละ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เขต ก็พาตัวไป จูงมือเด็กไป บอกว่าเจ้าน่ะมีกรรมเก่านะ เคยฆ่ามนุษย์
โอ้
เอาไว้เนี่ย ในตอนที่เขาเป็นเด็กวัยขนาดเดียวกับเจ้านี่แหละ
โอ้
ตอนนี้เจ้าน่ะหมดอายุขัยแล้ว แต่ว่าวิบากกรรมเจ้าเนี่ยยังมีอยู่
ครับ
เจ้าเนี่ย จะต้องตายอย่างนี้อีกหลายครั้งนะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะพาเจ้าไปเกิดใหม่
โอ้
วันแล้วก็จูงมือเด็กพาไป หา บิดามารดาใหม่
ครับ
แล้วก็ ขณะนี้ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว
โอ้
เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนเดิม
ครับ
วิบากกรรม ชาติในอดีต ก็มีอย่างนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีต สาวน้อย4 ขวบนี้เนี่ย เคยเป็นแม่ทัพของพระราชาองค์หนึ่ง ถูกส่งไปตีหัวเมือง และก็ตีได้
ครับ
พอตีได้แล้วก็จับเจ้าเมืองและครอบครัวสำเร็จโทษ ทุกคนเลย
โอ้
โดยเฉพาะลูกของเจ้าเมืองซึ่งยังเด็กอยู่ ได้ถูกมัดติดกับหลัก แล้วก็เอาถุงผ้าเนี่ยคลุม ทุบด้วยท่อนไม้จนตาย นี่กรรมที่ทำไว้ ตอนเป็นนักรบเนี่ยก็เป็นนักรักด้วย ตอนเป็นนักรบก็เป็นนักรักด้วย พอออกจากบ้านมาก็พร้อมที่จะรักใครก็ได้
โอ้
ละจากโลกนั้นก็ไปตกนรก เพราะว่า5 ข้อเนี่ยครบหมดเลย
อ๋อ
เป็นแม่ทัพในกองเนี่ย
ครับ
มันต้องมีชั้นเชิงมีเทคนิคมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกลศึกที่จะเอาชนะข้าศึก
ครับ
เมื่อพ้นนรกมาแล้ว ก็มาเกิดเป็นผู้หญิง เพราะกรรมที่เป็นนักรัก
ครับ
เจ้าชู้ ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาด จนเป็นที่รักของทุกๆคนในปัจจุบันเนี่ย แนะนำสั่งสอนคนอื่นได้ทั้งที่4 ขวบเพราะก็เคยเป็นแม่ทัพนี่แหละ
อ๋อ
ส่วนของกรรมเนี่ยก็ใช้กันมาแล้ว
ครับ
ในมหานรก ในอุสธนรก ขุมบริวารในยมโลก ไล่เรื่อยมาตามลำดับ ตอนนี้เป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้น กรรมหลักๆใช้มาแล้ว
ครับ
ไม่ได้หนีมาเกิด นะลูกนะ ไม่ได้หนีมาเกิดจากสวรรค์ตามที่ เข้าใจ จากที่มีคนเขาบอกนะ
ครับ
เวลา แล้วก็ตามที่เข้าใจก็ว่า พอถึงเวลาก็จะมาตามตัวกลับคือหนีมาเกิดจากสวรรค์พอถึงเวลาจะ สวรรค์ก็จะตามตัวกลับไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นวิบากกรรม
ครับ
มันก็มีคนเชื่ออย่างนี้เหมือนกันนะ
ครับ
ตามตัวกลับสวรรค์อะไรนะ มันยังก็ขึ้นง่ายนะ ที่มาเจอเหตุการณ์พร้อมๆกันก็เพราะ ในชาตินั้นเองเนี่ย ตัวแม่ในปัจจุบันนี้ ก็ได้เกิดเป็นพี่สาว ซึ่งมีน้องชายเป็นแม่ทัพนั่นแหละ
อ๋อ
แต่พี่สาวนั้นไม่ได้เคยฆ่าใครนะ
ครับ
เป็นแต่เพียงสนับสนุน เชียร์ ให้น้องชายเนี่ยไปออกรบให้กำลังใจเชียร์ทำให้เกิดความฮึกเหิม
โอ้
ยินดีในการรบ
อา
เพราะชาตินี้เนี่ย บุญกรรมประจวบเหมาะ ก็เลยมาเกิดเจอกัน
ครับ
แล้วก็มาเป็นแม่เป็นลูกกัน
ครับ
การพูดเชียร์สนับสนุน ทำให้ต้องมาผ่าตัดกรามถึง2 ครั้ง
ว้าว
แล้วก็เคยเจออุบัติเหตุอย่างนี้มากันตั้งหลายชาติแล้ว
โอ้
ส่วนสามีนั้นไม่ได้มีกรรมร่วมด้วยก็ได้ปลอดภัย
ครับ
และชาตินั้นก็เป็นสามีภรรยากัน
อ๋อ
มีความผูกพันกันมานะ
ครับ
อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนะลูกนะ ให้มันสั่งสมบุญไปให้มันเยอะๆชีวิตในสังสารวัฏมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวผลัดกันเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ย วนเวียนกันอยู่แล้วแต่บุญแต่กรรม ที่ทำกันมาเนี่ย บางทีเราไปเป็นลูกบางเขาเป็นแม่ บางทีเราเป็นแม่เขาเป็นลูก
ครับ
บางทีเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพี่ป้าน้าน้องน้าอาอะไรกันไปเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ชีวิตที่สังสารวัฏ
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงตรัสไว้ว่า ไม่มีใครที่ไม่เคยเป็นญาติกันเลย
ครับ
เคยเกิดเป็นญาติแล้ว เคยรวยกันมาแล้ว
ครับ
เคยจนกันมาแล้ว
ครับ
แต่ว่า ยังไม่รู้จะเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เลยเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจน
ครับ
แต่ตอนนี้สมัครใจจะไปรวยในภพเบื้องหน้า
สาธุ
ใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะรวยอย่างถาวร
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ยอมรวย แต่ชาติต่อไปยอมรวยแล้ว
ยอมครับ
ยอมแล้วซีโรลาบแล้ว ยอมแล้ว นี่มันหมุนเวียนกันมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้สั่งสมบุญให้มากๆนะลูกนะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาแม้ว่าเขา เป็นกายมนุษย์ยังรับไม่ได้ก็ มันจะมีจังหวะที่เขาพอจะรับได้
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติธรรมะให้เข้าถึงธรรมกาย แต่ถ้าหากว่าอยากให้เขากลับมาเกิดเป็นลูกอีก ก็พอจะมีทางนะ เพราะว่าเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ ในตอนนี้กับพ่อแม่ใหม่ เดี๋ยวก็ตายอีก
โอ้
อายุเขาจะสั้น
ครับ
ไม่กี่ขวบก็ตายแล้ว
โอ้
ก็อธิษฐานจิตเอาก็แล้วกัน
โอ้
นั่งธรรมะเยอะๆแต่ถ้ามาเกิด เป็นลูกของเราอีกเขาก็ตายอายุสั้น แล้วเราก็กลุ้มอีกนะ
โอ้ ครับ
ทุกข์อีก แต่ถ้ายอมให้เขาอาศัยท้องมาเกิด ตายบ่อยๆโดยเราไม่กลุ้ม ก็อธิษฐานไปนะลูกนะ
โอ้
เพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่อายุตั้งเยอะ
โอ้
สมมติว่ามาเกิดกับเราตอนนี้เราอายุสัก30 ปี
ครับ
อีก4 ปีเราก็ 34เขาตายมาเกิดในท้องเรา
ครับ
เราเลี้ยงอีก4 ปีเราก็ 38เขาตายก็ไปเข้าท้องคนอื่น
ครับ ครับ
เรากลุ้มเราก็อธิษฐาน อยากให้เขามาเกิดอีก อีก4 ปีเขาตายเราก็ 42พอมาเกิดเราเราก็46
ครับ ครับ
ตายอีกเรากลุ้มอีกรอบที่3ที่
ครับ
4แล้วเขาก็ไปเกิดคนอื่น
โอ้
เอาอย่างนี้ไหมลูก
ไม่เอา
ก็ไปคิดเอาพินิจพิจารณาเอาให้ดีนะ
ครับ
ว่าจะเอากันอย่างไร
ครับผม
อธิษฐานเอาก็แล้วกันหรือว่า เราอธิษฐานให้เขา ด้วยอานุภาพแห่งบุญขอให้เขาพ้นเวรพ้นกรรมเร็วๆย่นย่อระยะเวลา
ครับ
หรือ ให้มีโอกาสได้เข้าวัดแม้อายุยังยาว ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ยเอามาเข้าวัดก่อน
ครับ
ให้ได้เห็นพระ เห็นเณรมีโอกาสสั่งสมบุญ ปฏิบัติธรรม 2-3 ขวบ 4 ขวบก็นั่งกันไปเถอะเห็นองค์พระเร็วกว่าแม่อีก
ครับ
อย่างนี้มีโอกาส
ครับ
ที่จะพ้นเวรพ้นกรรมได้เร็วเข้า ก็อธิษฐานนะจ๊ะนี่ก็เป็น Case Study สำหรับวันนี้โดยย่อ ส่งภาพถ่ายมาให้ดูน่ารักจริงๆนั่นแหละ
ครับ ครับ
น่ารักจริงๆเลย เด็กทุกคนน่ารัก เหมือนแมว เหมือนนกหงส์หยก
ครับ
ชอบส่องกระจกทั้งวันเลย แปลกดีเหมือนกันนะไอ้นกหงส์หยก